เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูก ทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Tower of Fantasy Yokan Global m i a 4 A3 Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับ เอาล่ะ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Rise of Eros กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นแนว Turn Based RPG เนาะซึ่งคลิปนี้ก็ผมจะไม่ได้มาแนะนำตัวเกมแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าจะมาแจกโค้ดนะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยทางตัวเกมเขามีโค้ดมาแจกนะครับ ตอบแทนสำหรับคนที่เล่นเกมนี้กันอย่างเมามันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งโค้ดที่ผมจะเอามาให้เนี่ยนะจะหมดเขตในสิ้นเดือนนี้นะครับผมดังนั้นเนี่ยใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับก็รีบๆเอาไปเติมนะครับ ส่วนตัวโค้ดเนี่ยนะครับก็ขอบคุณทางเพจเล่นเกมอะไรดีด้วยนะครับที่ได้โพสต์มาแจกกันนะครับผมอ่ะทีนี้ก็ในส่วนของการเติมโค้ดนะครับหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่ามันเติมยังไงใช่ไหมครับก็ให้เราเข้ามาที่ตัวเกมแบบนี้นะครับแล้วก็เข้ามาที่รูปฟันเฟืองนะครับด้านขวาบนตรงนี้นะฮะกดเข้ามาเลย เสร็จปุ๊บนะครับมันจะมีตรงนี้เลยครับเนี่ยคำว่า redeem code นะครับให้เราเอาโค้ดมาใส่นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่าใครที่เพิ่งเข้ามาเริ่มเล่นนะครับแล้วยังไม่ผ่านด่าน 2-2 เนี่ยตัวซองจดหมายนะครับมันจะไม่ขึ้นมานะดังนั้นเนี่ยให้เราเล่นผ่านด่าน 2-2 ก่อนนะครับเราจะได้ของที่ทางตัวเกมแจกมาจากซองจดหมายแล้วก็เวลาที่เราเติมโค้ดเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้ของมาอยู่ในซองจดหมายด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้จะเป็น ID อีกอันนึงนะครับที่ผมรีมาแล้วก็จะเอามาเติมแล้วก็เอามาเปิดหาตัวละครระดับ SSR นะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะเดี๋ยว ID เนี้ยนะครับผมจะมาเปิดแล้วก็แจกโค้ดไปพร้อมกันนะครับโอเคทีนี้เรามาเติมโค้ดกันดีกว่านะครับตัวโค้ดเนี่ยผมจะเอาไว้ให้ในส่วนของใต้คลิปเลยนะครับสามารถเอาไปเติมกันได้อย่างเมามันได้เลยนะครับผมโอเคกดเข้ามาที่ redeem code นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมเอาโค้ดก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับตัวโค้ดเนี่ยอันแรกนะครับที่ผมจะเอามาใส่นะครับมันจะเป็นคริสตัลนะครับผมคูณ100นะก็กดใส่เข้าไปโอเคเรียบร้อยแล้วก็กดไปเลยครับนี่เรียบร้อยเขาบอกว่าส่งไปแล้วครับส่งของรางวัลไปที่เมลแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูดิโอเคครับนี่ไงเห็นปะมันจะขึ้นมาในซองจดหมายนะครับนี่ฮะได้มาแล้ว100คริสตัลนะครับก็กดรับไปนะครับโอเคต่อไปครับเติมโค้ดอันใหม่นะครับผม โอเคผมจะมีโค้ดอยู่ทั้งหมดนะครับ5โค้ดด้วยกันนะครับอันนี้นะครับที่จะเอามาให้เนี่ยจะเป็นโค้ดตั๋วสุ่มนะครับ10ใบด้วยกันนะฮะโอเคจัดไปใส่เลยแล้วก็กดครับนี่ไปอยู่ในซองจดหมายแล้วดูดิ โอเคมาจัดไปครับนี่ครับตั๋วสุ่ม10ใบโอเคสวยงามครับ ต่อไปครับโค้ดอันใหม่นะครับผมอันที่3นะมาก็ก๊อปก่อนนะฮะโอเคนี่เลยอันนี้เนี่ยจะเป็นคริสตัลนะครับแจกเยอะกว่าเดิมครับ300คริสตัลนะครับผมมาใส่ไปเลยแล้วก็กด ยืนยันครับผมไปดูต่อครับนี่ มานี่ครับ300คริสตัลของจริง ทุกคนโอเคต่อไปนะครับเติมต่อครับผม โค้ดอีกอันนะครับอันที่4นะครับอันนี้ก็จะเป็นคริสตัลนะครับอีก300เช่นเดียวกันนะครับผมมาใส่เข้าไปเลยปึ๊บ โอเคนี่ใน mailbox นะครับเอามาดูดิ โอเคโอ้โหได้มาแบบยับยับนะครับ แล้วก็โค้ดสุดท้ายนะครับผมอีกอันหนึ่งนะโค้ดอันที่5นะครับอันนี้จะเป็นคริสตัลนะครับแล้วก็ของอื่นๆนะครับผมที่มันจะเอามาให้นะมาใส่เข้าไปดูนี้จะได้อะไรบ้างปึ๊บเรียบร้อยในเมลครับปึ๊บ โอ้นี่ไง กดเข้ามาดูดินี่ครับคริสตัลแล้วก็มีเงินด้วยแล้วก็อันนี้จะเป็น ไอที่มาเอาอัปเกรดตัวละครนะครับผมเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นอันที่เราได้มาแล้วนะครับผมทีนี้ก็เดี๋ยวผมจะไปเปิดกาชาดีกว่านะครับ ID นี้นะเดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันดูนะครับว่าของที่ผมได้มาเนี่ยผมจะเปิดกาชาได้อะไรบ้างนะครับตัวกาชาก็จะอยู่ตรงนี้นะตรง summon นะครับผมนี่กดเข้าไปเลย มาเลยครับนี่ครับผมจะมีตั๋วอยู่ทั้งหมด23ตั๋วด้วยกันนะครับแล้วก็คริสตัลอีกนะครับ2,560 คริสตัลนะครับมามันจะมี3ตู้เนาะนะครับผมจะเปิดตู้ไหนก่อนดีวะ เอาตู้แรกก่อนดีกว่านะครับเอาตู้แรกนี่แหละนะครับผมมาตู้normal summon ก่อนนะครับผมมาจัดไปครับ10ครั้งนะโอเคลุยเลยครับเพื่อนนี่มาเปิดมาแล้วจะได้เป็นอะไรวะ แต่บอกเลยว่า rate มันออกยากเหมือนกันนะในส่วน SSR นะครับมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะถ้าเกิดใครได้มาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยค่อนข้างที่จะโชคดีนะครับเนี่ยเห็นป่ะมันจะเป็นได้เป็นอาวุธแทนนะครับแล้วก็ตัวละครเนี่ยมันไม่ได้ออกง่ายนะครับของ SR ด้วยนะครับผมนี่ครับตัวละครซ้ำ <laughs> ผมได้มาแล้วไอ้ตัวนี้อ่ะ โอ้โห อีหยังดิ โอ้ยไม่มีตัวละครเลยเพื่อน โอ้โห อ่ะเรียบร้อยนะครับก็ได้ตัวละครมานะครับแต่ว่าเป็นตัวซ้ำนะได้มา1ตัวนะครับระดับ SR นะโอเคเปิดอีกครับ10ครั้งครับผมจัดไป นี่ฮะมาดูเดี๋ยวผมจะได้อะไรทีนี้ ปึ๊บ โอเคครั้งแรกออกมาแล้วเป็นระดับ SSR หรือเปล่า ปึ๊บเอื้อโอ้โหเอื้อ โอ้โหอะไรวะเนี่ยของซ้ำอีกแล้ว โอ้โห มาครับ โอ้โห เอาละมึง ยังไงตัวละครมีไหม โอ้โห ตัวละครซ้ำอีกแล้วครับท่าน <laughs> เนี่ย ถ้าเกิดเป็นตัวละครซ้ำนะครับ มันจะมาเป็นแบบเศษชิ้นส่วนแบบนี้นะครับผม ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปิดอีกนะครับ เราจะต้องใช้เพชรเนาะนะครับ 1,800 เพชรนั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยผมจะไม่เปิดละนะครับ ผมจะมาเปิดอันนี้แทนแล้วกันนะครับ นี่นะ เอาเป็น Relic Summon นะครับผมเอ้ย เอามานี้ดีกว่าไม่ Relic สิ มาเป็น Goddess Summon นะครับ มาลองดูครับ จัดไป 1,800 นะครับ อีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นที่ผมจะสามารถเปิดได้ เพราะว่ามันจะเหลือเพชรไม่พอละนะครับ มาครับ รอบนี้ต้อง SSR ออกดีวะ ถ้าไม่ออกผมก็จะรี ID ใหม่นะครับผม <laughs> โอ้โห โอ้โห โหมายับยับ โอ้โห ตัวนี้ หุ่นยนต์ น่าจะซ้ำนะ หุ่นยนต์ในตัวเมื่อกี้อะนะครับ โอ้โห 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 แล้วก็ อุ้ยอาวุธซะงั้น อุ้ยตัวละครไม่ออกเลยทุกคน ยังไงก็ใครที่เอาโค้ดไปเติมแล้วนะครับ แล้วเปิดได้ตัวละครมาเนี่ย ก็มาขิงกันแล้วกันนะว่าได้ตัวระดับ SSR ตัวไหนบ้างนะครับ แต่ของผมเนี่ยสำหรับ ID นี้นะ ก็เปิดมาแล้วไม่ได้ตัวอะไรที่มันดีๆเลยนะครับ โอ้โหเซ็งว่ะ โอ้เซ็งจริงๆนะฮะเนี่ยบอกเลยว่าเซ็งมากนะครับ ทีนี้ก็หลังจากที่เราเปิดได้แล้วเนาะนะครับ ตัวละครมันก็จะอยู่ในนี้นะเนี่ยครับเนี่ยอันนี้เลยนะครับเนี่ยเรากดเข้ามาแล้วมันก็อยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับผมตัวละครที่เราได้มา ตัวซ้ำนะครับที่ผมได้มาก็เนี่ยฮะเราจะสามารถมาทำการอัปเกรดได้นะครับ รวมถึงใส่พวกอุปกรณ์ต่างๆให้เขาเนี่ยฮะอุปกรณ์ที่เราได้มาเนาะแล้วก็มาใส่ได้เลยนะครับผมเนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อัปเกรดเลเวลมันไปนะประมาณนี้นั่นเองนะครับผมในส่วนของคลิปนี้นะครับก็จะไม่ได้มารีวิว ระบบตัวเกมแต่อย่างใดนะก็มาแจกในส่วนของโค้ดโดยเฉพาะนะครับก็เอาไปเติมกันอย่างเมามันละกันสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีทุกคนครับ